สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ สมาชิกที่ถูกรางวัลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้แอดมินมีข้อมูลดีๆมานำเสนอในสูตรหลักสิบบนนะครับ ซึ่งหลักสิบบน ในงวดที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้แอดมินก็สรุปในงวดก่อนมาให้ดูว่า สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สาม ตัดคู่คี่เหลือเลขอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ แล้วผลรางวัลก็เข้าอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับมินได้นำเสนอสูตรที่หนึ่งไปแล้ว สูตรที่สองไปแล้ว สูตรที่สามไปแล้ว คู่คี่ไปแล้วนะครับ จำนวนทั้งหมดห้าสูตร แต่หลุดไปสูตรหนึ่งก็จะเหลือแค่ สี่สูตรอย่างนี้นะครับ ตัดคู่คี่แล้วได้เลข จำนวนที่น้อยตัวของหลักสิบบน ดังนั้นเลขที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิบบนที่เราสรุปไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ของเรานั้นแปดเราหลุดไปนะครับ ในคลิปก่อน สิบบนแปดเราเน้นนะครับ หลุดไปนะครับ ก็จะเข้าที่ ศูนย์นะครับ รางวัลที่ออกก็คือ สาม ศูนย์ เจ็ด อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ ก็ เข้าหลักสิบนะครับ ตอนนี้เรามาดูในชุดสรุปนะครับ ในแต่ละสูตร สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม สูตรที่สี่ สูตรที่ห้า จะเห็นได้ว่าสูตรที่หนึ่ง นะครับ ติดศูนย์ นะครับ ผ่าน สูตรที่สอง ผ่าน สูตรที่สาม ผ่าน นะครับ มีสูตรที่สี่ และสูตรที่ห้า อันนี้คือผิดนะครับ อันนี้คือผิดนะครับ ไม่มี ไม่มีศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น สูตรที่ผ่านคือมีสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม และสูตรคู่คี่นะครับ อย่าลืมนะครับ สูตรคู่คี่ที่เราทำไปนะครับ ถ้าใครสงสัยเดี๋ยว มีเวลาท่านผู้ชมก็กลับไป ย้อนดูในคลิปหลังๆได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาเดี๋ยว ทางแอดมินก็จะนำเสนอพร้อมๆกับ ในคลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับสูตรคู่คี่หลักสิบบนนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งมีระยะการเดินค่อนข้างที่จะ แม่นนะครับ ตั้งแต่แอดมินทำมาที่ ช่วงที่ออก งวดที่ออกสองแปดหกนะครับ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเห็นว่า งวดก่อนหน้านี้นะออกสามเก้าห้าคลิปที่แล้วก็ทำต่อเนื่องมาออก นะฮะคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้น เลขที่มานะครับเลขที่มาของสูตรนี้ก็คือ หลักสิบบนจะเข้าที่เลขศูนย์ อย่างนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออกก็คือ สาม ศูนย์ เจ็ด อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ก็มาในตำแหน่งของหลักสิบเพราะฉะนั้นสูตรนี้ ถือว่าผ่านนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองซึ่งสูตรที่สองก็มีระยะในการเดินนะครับแอดมินก็ทำมาที่สองแปดหกนะครับในงวดนั้นแล้วก็หลุดไปนะครับไปเข้าหลักร้อยไปเข้าหลักสิบแล้วก็เข้าหลักหน่วยแล้วก็ไล่ยาวมานะครับในคลิปก่อน นะครับและคำนวณ พร้อมๆกับท่านผู้ชมในคลิปก่อนหน้านี้ นะฮะในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเพราะฉะนั้น รางวัลที่ออกในงวดหนึ่งกุมภาก็จะเป็น สามศูนย์เจ็ด นะครับ สามศูนย์เจ็ดเรามาดูว่าหลักสิบนะครับเรากำหนดหลักเป็นหลักสิบเพราะนั้น ศูนย์ ก็เข้ามานะครับถูกต้องนะครับ ครับอันนี้เป็นสูตรหลักสิบบน ระยะยาวนะครับ เข้าต่อเนื่องทะลุทะลวงมากเลยครับสำหรับสูตรนี้ แอดมินได้นำเสนอไปแล้ว นะสองงวดติดนะครับสองงวดติดก็นำเสนอตั้งแต่ที่ออกหกสองแปดนะครับ ซึ่งต่างๆหลักเกณฑ์ต่างๆการคำนวณต่างๆก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสูตรนี้นี้แม่นจริงๆนะครับระยะการเดินนะครับแอดมินก็ทำตั้งแต่ที่ออกสองสองเจ็ดนะครับไล่ยาวมานะครับ ในงวด ที่เรา ทำไปแล้วในงวดก่อนนะครับ รางวัลที่ออกในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ออก สามศูนย์เจ็ดอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นหลักสิบบนของเรานะครับเข้าด้วยเลขศูนย์แบบนี้ เพราะฉะนั้น ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันในงวดที่จะถึงนะครับ เราไปดูสูตรที่สี่กันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรที่สี่นะครับ จะเห็นได้ว่าสูตรที่สี่มีระยะการเดินนะครับแอดมินทำมาที่ที่ออกแปดหนึ่งหนึ่งไล่ยาวมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าสูตรนี้หลุดนะครับ ผลรางวัลออกที่ สามศูนย์เจ็ด นะครับ เลขศูนย์ไม่มีเลยนะครับ เลขศูนย์ไม่มีเลย แต่ มีเลขเจ็ด กับเลขสามก็ออกผิดตำแหน่งนะครับ ครับ อันนี้เป็นสูตรที่ห้านะครับ ผลระยะการเดินก็ทำมาตั้งแต่ แปดหนึ่งหนึ่ง ไล่ยาวมานะครับ ซึ่งรางวัลก็ออก สามศูนย์เจ็ด นะครับ สามศูนย์เจ็ด เลขนะครับ ในหลักสิบนี้ นะครับ ไม่มีศูนย์นะครับ เพราะเรา ชี้ชัดว่าจะต้องเป็นหลักสิบนะครับ ไปลงที่ หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ถือว่าผิดนะครับ ต่อไปเราไปดูหลักคู่คี่ที่เข้านะครับ ครับ อันนี้เป็นหลักคู่คี่นะครับ อ่า ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสิบที่หนึ่งนะครับ บวกก็คือหน่วยครั้งที่สี่ เท่ากับแปดนะครับ สามบวกเก้าบวกหกนะครับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองนะครับ เอาแต่หน่วยคือเลขสอง สองบวกหกก็เท่ากับแปด เพราะนั้นแปดเป็นเลขคู่นะครับ มีระยะการเดินนะครับ ตามนี้นะครับ ผลก็ออก สามศูนย์เจ็ด นะครับ เข้าที่ศูนย์ นะครับ สูตรนี้ก็ นำเสนอไปแล้วในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ในงวดก่อน เพราะนั้นก็ ถูกนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักสิบบน สูตรที่หนึ่งที่เข้ามานะครับ มีวิธีการคิดอย่างไรนะครับ เรามาดูและทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับสูตรหลักสิบบนสูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นขึ้นหนึ่งนะครับ นำหนึ่งมาวางนะครับ บวกด้วย สิบครั้งที่สามนะครับ สิบครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามก็คือแปดนะครับ นำแปดไปวางนะครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือหกนะครับ นำหกไปวางแบบนี้ หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกหก เท่ากับสิบห้า เอาแต่หน่วยก็เอาเลขห้ามาใส่แบบนี้นะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับ เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด และเป็นเก้า อย่างนี้นะครับ เราก็เอาไปใส่ในแผงได้เลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงสำหรับหลักสิบบนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้เด่นหลักสิบบนในสูตรที่หนึ่งก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า อย่างนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวเราไปทำใน เด่นหลักสิบสูตรที่สองกันต่อครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักเด่นสิบบนสูตรที่สองนะครับ งวดก่อนก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ ระยะการเดินก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สูตรก็มีอยู่ว่าเราใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณสาม ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หน่วยสิบร้อยร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับนำสาม มาใส่แบบนี้นะครับ สามคูณสามเท่ากับเก้าทดไว้นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ นี่ครับหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือห้าครับ เอาห้ามาใส่ แบบนี้นะครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือหกนะครับนำหกมาใส่ นะครับ แบบนี้ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ เอาแต่หน่วยก็คือสี่นะครับ บวกหกนะครับ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ เอาแต่หน่วยคือเลขสี่นะครับ บวกหกเท่ากับศูนย์ นำศูนย์มาใส่แบบนี้นะครับ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่งนะครับ สอง สาม และสี่นะครับ เราจะได้เด่นสูตรที่สองในหลักสิบนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไปใส่ในตารางนะครับ ครับ เมื่อเราคำนวณในสูตรที่สองเด่นหลักสิบแล้ว เราก็เอามาใส่นะครับ เมื่อสักครู่ได้เด่น นะครับ ตัวแรกคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และสี่ แบบนี้นะครับ เราไปทำสูตรที่สามกันต่อเลยครับสำหรับสิบบน ครับ อันนี้จะเป็นสูตรหลักสิบบนสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม มีสูตรดังต่อไปนี้นะครับ เราใช้หลักพันนะครับ หน่วยสิบร้อยพัน พันก็คือสองนะครับ นำสองไปวางแบบนี้นะครับ สองบวกด้วย สิบที่หนึ่งนะครับ สิบที่หนึ่งก็คือศูนย์นะครับ นำศูนย์ไปวาง นะครับ บวกด้วย หน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยที่หนึ่งก็คือเจ็ดนะครับ นำเจ็ดไปวาง บวกด้วยนะครับ ใส่วงเล็บไว้ก่อน หน่วยครั้งที่สามคูณสอง หน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสองนะครับ นำสองไปวาง นะครับ คูณสองคงที่ สองคูณสองเท่ากับสี่ แบบนี้นะครับ บวกสี่คงที่นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ หลักพันนะครับ พัน พันคือสองนะครับ สิบที่หนึ่ง ศูนย์ นะครับ บวกด้วยหน่วยที่หนึ่งก็คือเจ็ดนะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม หน่วยครั้งที่สามคือสองนะครับ นะฮะ หน่วยครั้งที่สามคือสอง บวกสี่คงที่แบบนี้นะครับ อ่ะเรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้านะครับเก้าไปบวกสี่ นะครับเท่ากับสิบสามเอาแต่หน่วยคือเลขสาม สามไปบวกสี่ นะครับสามไปบวกสี่เท่ากับเจ็ด บวกสองคงที่นะครับเท่ากับเก้า บวกสองคงที่นะครับ เท่ากับหนึ่ง นะครับ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับสองและก็บวกหนึ่งคงที่เท่ากับสามแบบนี้นะครับ เราจะได้เด่น หลักสิบ นะครับในงวดที่ถึงก็คือ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับครับเมื่อสักครู่นี้ เราได้เด่นหลักสิบบนในสูตรที่สามนะครับก็คือ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง และสามตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเรามาทำในสูตรคู่คี่นะครับหลักสิบกันต่อครับ ครับในสูตรคู่คี่นะครับจะเห็นได้ว่างวดที่แล้วนะครับเราได้เลขแปด ออกสามศูนย์เจ็ดเพราะนั้นเลขหลักสิบเป็นเลขคู่นะครับซึ่งถูกนะครับ ต่อไป ในสูตรงวด ที่จะถึงนะครับเราใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่ง หน่วยสิบร้อยร้อยวันที่หนึ่งก็คือสามนะครับนำสามไปวาง บวกด้วย สิบที่หนึ่ง นะครับสิบที่หนึ่งก็คือศูนย์นะครับ นำศูนย์ไปวาง บวกด้วยหน่วยครั้งที่สี่นะครับ หน่วยครั้งที่สี่ก็คือ เลขหนึ่ง นำหนึ่งไปวางแบบนี้นะครับ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับ ครับ ในสูตรที่สี่ นะครับสูตรที่สี่ของหลักสิบเราได้เลขสี่นะครับ เราได้เลขสี่ เลขสี่เป็นเลขคู่ นะครับเลขสี่เป็นเลขคู่ นะครับวิธีการตัดของเรานะครับ จะเห็นได้ว่า สูตรที่สี่เราได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่เพราะฉะนั้น เราจะมาวงเลขคู่ไว้ก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งมีเลขคู่ไหม มีหก มีแปด สูตรที่สองมีศูนย์มีสองมีสี่อย่างนี้นะครับ สูตรที่สามมีสอง นะครับ แล้วเราก็มาดูจำนวนที่ชนมากที่สุด สำหรับสิบบนนะครับ เมื่อบังคับเป็นเลขคู่แล้วนะครับ สูตรที่สามมีสองนะครับ สองชนนี่ไหมนะครับ ไม่ชนนะครับไม่มี นะครับศูนย์มีชนกับสูตรอีกไหมไม่มีนะครับสี่ สี่ก็ไม่มีครับ ไม่มีชน นะครับ สี่ไม่มีชนกับสูตรอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้น จะสังเกตได้ว่าสอง นะฮะ สอง ดูดีนะครับ สอง ชนสองสูตร นะครับชนสองสูตรเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่างวดนี้ เลขสอง จะมาในหลักสิบนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ สรุป นะครับสรุป สูตรหลักเด่นหลักสิบสูตรที่หนึ่งเด่นหลักสิบสูตรที่สองและเด่นหลักสิบสูตรที่สามนะครับแอดมิน ให้ไปที่ สอง เอ็กซ์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้ามีแต่นะครับ แอดมินจะใช้สูตรที่สามก็ได้ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม เพราะสูตรนี้เดินดีระยะยาวมาก หรือ อ่าท่านผู้ชมจะใช้สูตรที่สองก็ได้ หรือ จะใช้สูตรที่หนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่แอดมินหาตัวชนนะครับหาตัวชนเพราะฉะนั้นแอดมินจะฟันธงไปที่ สอง เอ็กซ์ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านถูกใจในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ แอดมินจะได้มีข้อมูลดีๆมานำเสนออีกนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ สอง เอ็กซ์